ฮนาดูเซต สวัสดีครับ เป้ครับ Reaction วันนี้เป็น Teaser Trailer นะครับ ซีรีส์ Star Wars จาก Disney Plus เรื่อง Andor <laughs> เรื่องนี้บอกตรงๆว่าไม่ค่อย hype เท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลัง Reaction ดูก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง สาม go Time Grappler ผู้บอกเวลา Lucasfilm เออดรอยเก๋ เดี๋ยวขายของเล่นนี่อีก <laughs> โอ้มีมีมูลี่มูลี่ นี่พระเอก
They're so proud of themselves.
แคสเซียน อันดอร์
Fat and satisfied.
<laughs> Fat and satisfied ไอ้ฝั่งผู้ร้ายเนี่ยแม่งทั้งอ้วน ทั้งเลอะเทอะ
They're everywhere.
พอใจในตัวเอง
They're watching me now.
ใครเป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จักสักตัว
Soon enough, these days,
ลูเซเฮ้ย นี่แม่ง ไอศาสตราจารย์ในตอนี่วะ
there will be no rules going forward.
เอ็ม ซียู
People
มาว่าใครวะ
are standing. That's what a reckoning sounds like.
Andor August สามสิบเอ็ด thirty-first อ่ะ ไหน ๆ ถ่ายคลิปแล้ว รวดเดียวไปเลยแล้วกัน เขามีนะครับประกาศเกม <laughs> ออกมาอีกหนึ่งตัว เกมใหม่ภาคต่อภาคต่อ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว รวมไปเป็นแบบคลิปเดียวเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจแยกคลิปแล้ว Star Wars ชื่อชื่อภาคของเกมว่า Jedi Survivor เหล่าผู้รอดชีวิตของเจได หนึ่ง สอง สาม go อาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กเล็ก เด็กๆเล็กๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ gameplay จริงๆนะครับ not actual gameplay เป็น cutscene เออ Electronic Arts Lucasfilm Respawn
Tell me,
เป็นแบบ ซี จี cutscene ไม่ใช่ gameplay Cal Kestis
why lead
พระเอกของเรา
when they won't follow? Why fight
โอ้โห โอ้โห สวยเว้ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เฟี้ยว
when you can't
มาอย่างกับหนัง
win?
จะสู้ ทำไมทำยังไงก็แพ
What is your next move, Jedi?
้ เจได ใครวะเนี่ย เวจิต้า <laughs> แม่งเหมือนไอ้แบบเครื่อง โอ้โห ซี จี แม่งเนียนสุดๆ กูนึกว่าดูหนังอยู่ Star Wars Jedi Survivor อี เอ ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสาม เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะ ขอเปิดไฟก่อน เดี๋ยวมาเมาส์กันต่อทั้งซีรีส์และเกม อ่า เอาเมาส์เกมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืม เมื่อกี้ที่แซวเหมือนเบจิต้านะครับ เป็นดราก้อนบอล คือมันเหมือนเป็นแบบไอ้แคปซูล เขาเรียกอะไร healing อ่ะ เออ รักษาแผล <laughs> แม่งโคตรเหมือนเลย แล้วก็มีไอ้ท่อ เออ หายใจต่อไปกัน โอ้โห เกมภาคแรกเนี่ย เวอร์ชันเนี้ยผมได้ลองเล่นนะ เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่าไม่โดนนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกสนานเท่าไหร่ ก็เลยแบบเล่นไปหน่อยเดียว แล้วก็ขายแผ่นทิ้งไปแล้วเรียบร้อย ทุกวันนี้เครื่องก็ไม่อยู่แล้ว <laughs> ขายกินไปนานแล้วนะครับ PlayStation โฟร์ Play สี่ เออ ไม่มีเวลาเล่นจริงๆ ก็เลยจำเป็นต้องแบบว่าตัดใจขายเครื่องไปแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยก็ยังสนใจอยู่ เวลาเขามีประกงประกาศเกมอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ย ผมก็ยังแบบตามดูอยู่นะ เออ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  อันนี้เห็นเขามีแบบประกาศออกมาในงานของเขาใช่ไหมช่วงนี้เขามีงาน Star Wars Celebration อยู่ ก็แบบโหจัดหนักเลย จริงๆมีไอ้นี่มาอีกตัวนะ เอ่อ trailer ของการ์ตูนนะครับ แอนิเมชัน Bad Batch เออ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ react นะ เพราะว่าผมไม่ดูนะครับ เออ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเป็นแบบแอนิเมชันอย่างเงี้ย ผมไม่ดูนะ ของ Star Wars โอเค เข้าใจตรงกัน โอเค อ่ะ มาคุยกันเรื่องซีรีส์บ้าง เออ Andor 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 เนี่ย เท่าที่ผมเช็คข้อมูลมานะ มันเหมือนเป็นเล่าเรื่องนะครับ ก่อน Rogue One เออ ไทม์ไลน์เนี่ย คือเหตุการณ์ก่อนหน้าหนังภาพยนตร์นะครับ Rogue One โอเค อ่ะทีนี้พูดถึง Star Wars เออลืมบอกต้นคลิป ผมอัพไปแล้วนะ คลิปของช่องเรานะครับ ผมพูดละเอียดเลยคลิปนั้น บอกเล่าความรู้สึกทั้งหมดเลยของผมต่อแฟรนไชส์ Star Wars เดี๋ยวผมวางลิงก์ของคลิปนั้นไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้นะ โอเค อ่ะ สรุปอีกทีละกันสั้นๆนะครับ episode สี่ ห้า หก ชอบมาก ชอบสุดๆ episode หนึ่ง สอง สาม ชอบ episode เจ็ด ชอบ episode แปด เก้า ไม่ชอบเลย Rogue One ไม่โดนเลยโซโลไม่โดนเลยซีรีส์ The Mandalorian Season หนึ่ง ไม่โดนเลย ก็เลยทำให้ทุกวันนี้ซีรีส์เนี่ย The Mandalorian Season สอง นะครับ ยังไม่ได้ดู แล้วก็ The Book of Boba Fett ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน เออ มีดู Obi-Wan Kenobi ไปตอนนึง เออ เดี๋ยวช่องเราเดี๋ยวมีอัพคลิปนะครับ พูดคุย อ่ะ โอเค ผมก็เลยไม่ค่อย hype เท่าไหร่นะครับ กับเรื่องนี้ Andor ตอนแรกว่าจะแบบว่า ไม่ถ่ายคลิป reaction แล้วด้วย <laughs> ยังไม่ได้ดูแบบทีทรง teaser ก็เลยแบบขี้เกียจดูนะ แต่ว่าอันไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นแบบ Star Wars เนอะเออเออเออดูซะหน่อย ดู teaser เขาซะหน่อย เหมือนกับที่ผมเนี่ยคาดหมายตัวผมเองความรู้สึกของตัวเองไว้แล้วว่า ไม่โดนนะ แนวนี้ผมไม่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 ชอบนะครับ เออเออเออคือไม่ไม่เข้าทางผมเลยนะครับ เออโอเคอ่ะให้คะแนนความ hype โอ้โหขี้เกียจจะให้เลยอ่ะให้หน่อยแล้วกัน <laughs> เป็นแบบว่าธรรมเนียมช่องเราเนาะโอเค เอออันนี้ย้ำก่อนนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ Star Wars เนี่ย การ setting จักรวาลของเขาเนี่ย ผมรักมากนะ ชอบมาก สี่ ห้า หก episode สี่ ห้า หก เนี่ย รักสุดๆนะ แต่ว่าเหมือน เอ็ม ซี ยู นะครับ เหมือนหนัง Marvel Studios คือผมเนี่ยไม่ได้ชอบทุกเรื่องเนี่ยเท่ากัน เออ มีชอบมากหน่อย ชอบน้อยหน่อย ไม่ชอบเลยเนี่ย ก็มี แต่ความที่เป็นแบบจักรวาลหนังของเขาเนี่ย Star Wars เนี่ย ผมชอบนะ ผมก็เป็นแฟน Star Wars เนี่ย คนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับ พอดี fail มาจาก Rogue One และอันเนี้ยมันเล่าเป็น prequel ของ prequel ของ Rogue One ในอีกทีนึง เพราะฉะนั้นคะแนนความ hype นะครับ เรื่องนี้ผมจัดให้เลยที่ สอง คะแนน วี เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ดูเนี่ยสูงมากเลยนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนอะเออแม่งเป็นอะไรวะ ชอบแบบสตรีมมิ่งวันสุดท้ายของเดือนนะ <laughs> บ่นหลายคลิปแล้ว มึงก็แบบแหมหนึ่งกันยายนไปแล้วก็ได้หมดเรื่องหมดราวไป กันยายนนี้นะ เออโอเค ปีนี้นะครับ มาละกับ Andor Series ของ Disney Plus และเท่าที่รู้ข้อมูลมาเนี่ยอาจจะผิดนะ เออ ข้อมูลเนี่ยเท่าที่รู้มาเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสิบสองตอนเนี่ยโอ้โหแม่งยาวเอียดเลยอีก ไปกันใหญ่นะครับ ต้องใช้คำว่า go so big <laughs> ไปกันใหญ่ อ่ะ ท้ายคลิปนะครับ โปรโมทช่องเราบ้าง ตอนนี้เนี่ยช่องเราเนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ <laughs> Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องนะครับ อยาก support ช่อง อยากเป็นกำลังให้ช่อง อยากส่งกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้ แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิป และเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้ว ผมจะมีการผลิตคลิปนะครับ Exclusive คลิป Members Only <laughs> เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ถึงจะดูได้ โอเค และต้องขอขอบคุณทุกคลิปพลาดไม่ได้กับทุกๆ Subscriber ของช่องเรานะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากมากมาก ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่แวะเวียนมาคุยกันเมาส์มอยเสมอมาทำให้ผมเนี่ยไม่เหงานะครับ ในการผลิตคลิปทำช่องขอบคุณมากมากมาก และก็รบกวนนะครับ ฝากเพจ Facebook paebump ไว้ด้วย อัปเดตเรื่อยๆ เหมือนกัน ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลย เออ โหพี่ ไหนบอกเป็นแฟน Star Wars ทำไมกดคะแนนความ hype เหลือเกิน คือไม่ได้โดนทุกเรื่องอะเนาะเออ เลือกชอบเป็นบางเรื่องบางเรื่องไป โอเค อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ May the force be with you.